สร้างเสียงจากข้อความนะคะ แล้วก็สามารถรองรับภาษาไทยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพัฒนาโดยคนไทยนะคะ เสียงจากธรรมชาติจะว้าวแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เคยลองใช้ AI ของแพลตฟอร์มต่างชาตินะคะ ที่รองรับภาษาไทย แต่เสียงก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติอะไรมากนะคะ รับรองถ้าเพื่อนๆได้ใช้ AI ที่พัฒนาโดยคนไทย รับรองต้องติดใจแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ voice.botnoi.ai นะคะ จากนั้นก็ให้ทำการล็อกอินเพื่อที่จะใช้ในแพ็กเกจสำหรับการทดลองใช้งานนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่ข้อความตรงช่องที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยนะหลังจากใส่ข้อความเรียบร้อยแล้วทำการเลือก option ต่างๆนะคะ ไม่ว่าเป็นเลือกภาษา จากนั้นก็มาเลือกเป็นสไตล์นะคะ option ที่ 3 แล้วก็เลือกเป็นหมวดหมู่นะคะ ว่าจะให้เป็นอะไร ก็เลือกเพศสำหรับตัวละครของเรานะว่าอยากจะให้เป็นเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายนะคะ จากนั้นก็ให้กดปุ่มตกลงนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็กดปุ่ม play เพื่อเช็คว่าเราพอใจในสิ่งที่เราเลือกไปเมื่อกี้หรือเปล่า ถ้าไม่พอใจก็กด edit เพื่อแก้ไขได้นะคะ แต่ถ้าพอใจแล้วเราก็ทำการกดปุ่มดาวน์โหลดนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา test เปิดไฟล์เสียงเมื่อกี้นะคะ ว่าเสียงจะธรรมชาติมากแค่ไหนนะคะ
คุณพ่อครับ ผมชอบสิ่งที่คุณพ่อเทศน์ ผมเชื่อว่าคุณพ่อสามารถทำทุกอย่างที่พูดได้
จากที่ฟังก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมากเลยนะคะ เสียงธรรมชาตินุ่มมากเลยนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยว Pew จะลองเอาไฟล์ MP3 เมื่อกี้นะคะ ที่เป็นไฟล์เสียงนะคะ เข้ามาใช้กับตัวแอปพลิเคชัน ที่ Pew สร้างขึ้นมาให้รองรับไฟล์เสียงนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
คุณพ่อครับ ผมชอบสิ่งที่คุณพ่อเทศน์ ผมเชื่อว่าคุณพ่อสามารถทำทุกอย่างที่พูดได้ คุณพ่อครับ คุณพ่อครับ ผมชอบสิ่งที่คุณพ่อเทศน์
สำหรับแอปพลิเคชันที่เอามาใช้ก็เป็นแค่แอป demo ขึ้นมาเฉยๆนะคะ หน้าตาก็อาจจะยังไม่ได้ดูสวยดูดีสักเท่าไหร่นะคะ แค่ลองเอามา test ใช้งานนะคะว่าถ้าเอามาใช้กับ MP3 ไฟล์เสียงเมื่อกี้แล้ว เสียงจะออกมาเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆดูแล้วชอบก็กด save กดแชร์ กดใจได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามได้เลยนะ